Life is Roblox เกมแล้วก็วันนี้เราไปอยู่กันใน Roblox อีกเช่นเคยครับกับแบบ The Watcher Tower Experience พูดเร็วไปไหนเนี่ยนะครับก็เอ่อเป็น map ง่ายๆครับ ซึ่งเอ่อง่ายๆครับ map นี้คือแค่เข้าไปแล้วก็อ๋อกดปิดแค่เข้าไปแล้วก็โดนหลอกแค่นั้นครับใช่ครับ ง่ายๆแค่นั้น <laughs> อ่าโอ้ยบักเต็มไปหมดเลย ซึ่งเกมนี้อ่าผมหาห้องค่อนข้างยากมาก เพราะว่าเล่นมานานมากเลย เพราะฉะนั้นอ่า เฮ้ยเพื่อน โอเค ถ้างั้น <laughs> เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยดีกว่าครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกม เอ้ยสวัสดีเพื่อน ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกมที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่า ซึ่งมีล็อกเกอร์ อ่า มีประตู แต่ดูเหมือนจะ เปิดได้นะครับ ดูแล้วก็มีเหมือนเป็นทางลง เนาะเพราะว่ามันเป็น Watch Tower นะครับผม ซึ่งอ่า Watch Tower นี่ก็แปลว่า อ่า แปลว่าอะไรสักอย่าง เฮ้ย มี มี <laughs> โทษทีเพื่อน มีปลั๊กไฟแต่ดูเหมือนจะปิดไม่ได้นะ อ่า เขาบอกว่าให้เราเช็ควิดีโอนะครับผม Objective อ่า checking channel ศูนย์ทับเจ็ด ไป channel สุดท้าย channel เจ็ดมันจะมีเรื่องสักอย่างหนึ่งให้เราลงไปข้างล่างแล้วก็ไปเปิดดีกว่า No new message ไม่มีข้อความใหม่ Clear the trash on the floor แล้วจะให้เราเคลียร์อ๋อ กด E เพื่อเคลียร์นะครับ อ่าฮะเรียบร้อย แล้วไงต่อ อ่า ดูดีขึ้นเยอะ อือฮึ Emergency message ข้อความฉุกเฉิน pick up
Multiple people have gone missing over the past few days.
ตัวนี้เดี๋ยวผมใส่ซับไว้ให้นะ
If you see anything out of the ordinary, report it immediately.
ครับ
Try to stay inside if possible.
อืม ฉัน เอ่อค่อนข้างมั่นใจว่าไม่มีนักปีนเขาที่ไหนมาที่นี่ แต่ เอ่อ ยังไงก็ตามล็อกหน้าต่างไว้ก่อนดีกว่า โอเค อ่าฮะ อ่าฮะ ผมว่ายังไงมันก็ต้องหาเรื่องให้เราลงไปข้างล่างอยู่ดีนั่นแหละนะเชื่อผมเถอะ นั่นไง บรา The Generator นี้อ่าก็เครื่องปั่นไฟต้องการการ reboot ให้ตามทางของ power box ไป เฮ้ย bro โอเคไป อ่ามันอยู่ตรงนู้นนะ ตามมานี่เพื่อน เกมมันหวังว่าจะไม่มี jump scare นะ คือผมก็ค่อนข้างกลัวอยู่ด้วยนะฮะ โอเคไป มันจะอยู่ตรงนั้นนะไปเพื่อน แต่ผมว่าผมว่าเราโดนยังไงเราก็โดน jump scare นะครับ เห็นไหม เออ มันไม่น่าจะไล่ล่าเราตอนนี้หรอกนะครับ ไป reboot รีบพี่ใช้ Made in Heaven อยู่ Go back to the tower โอเค ผมว่ายังไงตอนนี้มันก็ต้องไล่ล่าแล้วนะครับผม ซึ่งเอ่อเป็นเรื่องอะไรที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ Hey bro มานี่มัน มานี่ <laughs> อ่าให้ไปเช็คช่องสัญญาณนะครับ เผื่อมีเอ่อ emergency นะครับผม ไอ้ที่เพื่อนแต่ดูเหมือนตอนนี้เราจะใจเต้นนะ ไปปิดประตู เช็ค เช็คไป ปึ๊บ checking channel ศูนย์ทับเจ็ดอ๋อรอไป ผมว่าไอ้ตู้นี่มันแอบเอาไว้แอบเป็นได้ <laughs> แต่ผีคุ้นๆนะเหมือนมาจากแคมปิ้งเลยนะไอ้ตัวขาวๆไอ้ตัวดำๆใส่หน้ากากเนี่ย ใช่ไหมวะ หรือไม่ใช่ผมจำผิดอ่ะ อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะฮะ โอเคหกแล้วตอนนี้ อืม เหมือนว่ามันเราจะผ่านคืนนี้ไปได้ง่ายๆนะ อ่า เหมือน อ่า must be a false alarm เมื่องานของเราจบลง ดูเหมือน อะไรเนี่ย เรดิโอต้องการการอัปเดต อ๋อ นี่ให้ลงไปข้างล่างเงี้ย ตรงไหนวะ เอ่อ go to the transmitter lower floor อ๋อ ตัวนู้น โอเค ปลาเกลือ ปั๊บ ปึ๊บ เฮ้
All you need to do is hold the lever down until the button turns green. Once it does, you need to get out of there,
อ่ะฮะ
fast. The boards you are standing on aren't designed to hold.
ปึ๊บ เรียบร้อย โอเค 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 good job now get out there go to the lunch tower wait where is the lunch tower? Oh nine two โอ้ยาวแน่นอนคลิปนี้ หก นาทีแล้ว Start the night by locking window โอเค Close the door ด้วย bro อืม เหมือนจะไม่มี objective อะไรทำนะ Now check the radio โอเค เหมือนวันที่สองก็ดูเหมือนเดิมนะ แต่ผมว่ามันน่าจะโหดขึ้นนะ เอ้า เอ้าหวัดดีครับ <laughs> อะไรวะเนี่ย ผมว่าอย่างไรมันต้องมีสักอย่าง message pick up อือฮึ
You lock the doors at the Ranger Tower?
มันบอกว่าให้ล็อกประตูที่ Range Tower เฮ้ย หนู ไอ้น้องเก็บหนูแป๊บ มาจากไหนเนี่ย ขอโทษนะลักษทุย ฉันจำเป็นต้องทำ เลมี่มันสกปรก เรียบร้อย โอเค ให้เช็คที่ Radio Channel อีกแล้ว หวังว่าจะไม่มีหาเรื่องให้เราลงไปข้างล่างอีกแล้วนะ ผมขี้เกียจแล้วเนี่ย โอเค ตัดยับแน่นอนนะครับคลิปนี้ Watch Tower เนี่ยมันจะมีหลายที่อยู่อ่ะฮะมี
Help me. There's someone trying to get into my tent.
เดี๋ยวสิ มันไม่ควรจะมีเอ่อนักปีนเขามาทำนี้นะ ผมว่าเราไม่ไปดีกว่าไหม เหมือนเราจะเลือกไม่ได้ด้วย โอเค ไปที่ campsite นะครับ มาเพื่อนอ๋อเหมือนมันบอกว่าให้เราไปที่ campsite ซึ่ง campsite อยู่ค่อนข้างไกลอยู่นะนี่ไม่มีใครมีเทปอยู่
This is a trap. Run.
อ่าฮะอ่าฮะอุ้ยเพลงอย่างมันอะจึงจึงจึงโอ้ยน้อง เพลงมันเกิน เพื่อนบอกว่าเพื่อนเรายังไงน่าจะตายอะผมจะไม่วิ่งหันหลังแล้วเพราะว่าวิ่งหันหลังมันทำให้ช้านะโอเคไปที่ Range Tower อ่าเสียงเกมค่อนข้างดังเลยนะตอนนี้ ว้าว bro bro สวัสดีครับ Hollow เฮ้ยยมทูตอยู่ไหนวะ มาปราบ Hollow ดิน้อง <laughs> ตะกี้นี่ผมเจอ Hollow ครับทุกคน Send out a distress call ตะกี้ที่ผมเจอ Hollow ไอ้น้องอิจิโกะอยู่ไหนวะ โอ้ night สามตอนนี้กี่นาทีแล้วสิบนาทีอ่ะเรียบร้อยผมว่าน่าจะโดนอ้าวมันบอกว่าให้เราต้องเราต้องเออเหมือนเราจะแบบออกไปจากที่นี่แล้วนะ ให้ packing อะฮะ pack แต่ไม่อยากรู้ว่าผีมันจะเป็น Hollow ไงอ่ะเรา packing เสร็จแล้ว โอ้ we don't have much time Broad window ปุ๊บ ล็อก ล็อกเอาไว้ปึ๊บ โอเค ไปดีมากเพื่อน ปึ๊บ ฮึบ ตรงนี้โอเค แล้วก็ตรงนี้ข้างบน เดี๋ยวตรงนี้เราทำเองเพื่อน โอเค Objective ต่อไปคือ check the radio มันยังจะเช็คอีกเหรอเฮ้ย คราวนี้เหมือนจะเร็วขึ้นนะ One urgent message ผมบอกแล้วว่าเราไม่ควรเชื่อคำอะไรนะ แต่ผม
Some sort of creature is heading towards the Ranger Tower. You have thirty seconds to either leave or hide.
Leave or stay ว่า leave ไหมเพื่อน leave นะ อ่ะ stay ก็ stay ผมเผื่อมีอะไร อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอฟ บี ไอ เอฟ บี ไอ ไอ้น้องไอเนี่ย Hollow จริงด้วยผมว่าแล้ว เอาตัดจบเลย Hollow โอเค ดูเหมือนจะจบไปแล้วนะ แต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเราเลือกหนีไปน่าจะน่าจะเป็น good end อันนี้ไม่เหมือนจะเป็น bad end นะ